สิบเจ็ดบทสวดพัทเทกราตะคาถาอาตีตังนานวาคาเมออยยะนาปฏิกังเขอนาคตางังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาตีตามปะอีนันตังอะปัตตันจะอนาคตางังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นลนลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาพิปัสสติอสังหิร,งรังอสังกุปังตังมิถามานุปเทรหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนงันไม่คอนแคในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปูกปรงเถิดอัตเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญามระัะงสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหีโนสังขารันเตนะมห้าเซเนนะมาจุนา เพราะว่าความหัดเพี้ยนกับมัรธุระผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเววังวิหาริมาตาปิงอโหรักตามตันทิตังตงัตงเวพระเทกรตโตติสันโตจิคเตมุนีเตพระมุนีผู้สมบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เกิดข้านทั้งกลางวันและการคืนนั้นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนนีแ้แหละสิบแปดบทสวดพินณะปัจเวคณปาถทะ ชาดาธรรมโมมหิชาดาเนนาตโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาทิธรรมโมมหิพระยาทิงานาตีตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรระธรรมโมมหิมระนังเนนาตีตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาคจากของรัฐของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงก,มมกรมมะสกโกมหีกรรมะทายาโทรกรมมะโยนิกรมมะพันธุกัมมะปฏิสะระนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยางกรมังกฤตสามีกรรมละยานังวาปาปักลา,า,างวาตาัสทา,ายาโทโวภเวษามี เราทํากรรมบันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆเสริมไปเอวังอันเฮเหียพินทั้งปัจเวกิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดสิบก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะขาถา ทุกขะปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกะปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสํมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายาสีรังมัคคันตุสัพพทา ภาวนาพิรตตาหุ่ตัทัดชั้นตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปปตาปเจกาณนจะยังพระรังระหัตานันจเตเชนอรักขังพันธามิสสะพัสรยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาอันธรรมยังปฏิทานาคาทายพันนามเสยยาเทวตาสันติวิหารวาสิณีทุเปกเรโพธิเเรตาหินตหิง ตาธรรมะธาเนนาพระวันตุภูชิตาโสทิงกรณเตหวิหารมันเรเทราจะมัชฌานวกาจะพิกาโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสราสสะสัปปนาภูตาสุขิตาพระวันตุเตชะราภูชาเยปิจาอันดาสัมบวาสังเสะชาตาอัทวปปาติกาเนียนิกังธรรมาวรังปฏิจเตสะเพปิทุกัสสกรรณตุสังขยัง ท่าตุจิรังสัตตังธรรมโมธรรมัตถาราจขุขาราสังโผโหตุสมะโควาอัทธายาจหิีตายาจอามเฮระขุตุสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนพุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเเอริยาปเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสภปัตติธานคาถานั่นธรรมยัมปัตติธานคาถาโยคันาเมเส ุณยัสิธานิการตาสายานัญญาณิการตานิเมตสังจะภาขิโนโหตุสัตตาณัตตาประมาณกาศเยปิยาปุนวันตาจะไม่ขั้งนาตาปิตาทะโยติท้าเมจาปยาติท้าวาอันเยมาชตาเวนิโนสัตตาติทันติโรกัสมิงเตปุมาจตุโยนิกาปเจจกะจตุวะการาสังสารันตาภวะภเวยาตังเยปติธานมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมายาทินาณนาปุญญานังอนุโมทานาเหตุนาสัพเพสัตตาสัทาหุนตุอเวราสุขขาชเวินโนเขมะปะทันจปะปะปนตุเตสะสาส,ส,ส,สิทธตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พระเจ้าได้ทำในบัดนี้ แลเห็นบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและอิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิ3เกิดในกําเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สตัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอนันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจิ์ิทธานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนตพ,พระสุดพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจนเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมของทวยเทพทเทวดาทั้งหลายโปรดอนโมทนาในการสวดสัตยายม์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลภาคกิดีพินาตโดยมูลนิธิสมเด็จพยาณสังวรวัดบวรนยุ่เววิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในภาพคาถาต่างๆ พอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด